ถ้าหากว่าคลื่นทางวัฒนธรรมระลอกแรกนะครับมาพร้อมกับซีรีส์ในตำนานอย่าง Autumn in My Heart จุดเริ่มต้นความสำเร็จของซงซึงฮ็อนก็เริ่มต้นจากตรงนั้นเช่นกันครับ Autumn in My Heart นะครับคือซีรีส์เรียกน้ำตาปี 2000 ที่นับเป็นก้าวแรก ๆ ของวัฒนธรรมเกาหลีเชิงรุก สร้างลายเซ็นของซีรีส์เกาหลียุคมิเลเนียมได้อย่างดี โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับได้แจ้งเกิด 3 นักแสดงนำไม่ว่าจะเป็นซองเฮเคียว วอนบิน และซงซึงฮ็อนนั่นเองครับ ความสำเร็จของ Autumn in My Heart ขยายไปยังนอกประเทศทำให้ซงซึงฮ็อนมีโอกาสได้เป็นพระเอกหนังฮ่องกงฟอร์มใหญ่อย่าง So Close รวมถึงซีรีส์อย่าง Summer Scent ครับที่ได้ประกบกับซอนเยจิน ขณะที่ชื่อเสียงของซงซึงฮ็อนเนี่ยกำลังแรงถึงขีดสุดนะครับเขาก็ตกเป็นข่าวฉาวในเรื่องของการหนีทหาร เจ้าตัวก็เลยต้องเข้ากรม 2 ปีเต็มนะครับ แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ในเวลาต่อมาว่า 2 ปีนั้น เขามีการคิดทบทวนกับตัวเองครับว่าควรจะกลับเข้าวงการหรือเปล่า ซงซึงฮ็อนหายหน้าไปนานถึง 4 ปี ในที่สุดครับเขาก็ตัดสินใจกลับเข้าสู่วงการ โดยการกลับมาครั้งนี้ เขาพลิกภาพลักษณ์จากพี่ชายที่แสนดีละมุนใจ สู่ความเดือดดาลและท้าทายมากขึ้น เช่นซีรีส์แอคชั่นดราม่าอย่าง East of Eden และหนัง A Better Tomorrow นอกจากนี้ครับการที่ซงซึงฮ็อนสร้างฐานแฟนเอาไว้ที่ญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ทำให้เขาข้ามแดนไปเป็นพระเอกหนัง Ghost in Your Arms Again รวมถึงการได้เป็นพระเอกประกบหลิวอี้เฟยในหนังจีนโรแมนติก The Third Way of Love ครับแต่คงไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ไปกว่าการรับบทนำในหนังอีโรติกอื้อฉาวอย่าง Obsessed ที่มาพร้อมกับฉากเซ็กส์รุนแรง จนได้เรทสูงสุดของเกาหลี กลายเป็นว่าเส้นทางอาชีพของซงซึงฮ็อนในช่วง 10 ปีหลังมานี้เนี่ยนะฮะทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งทำให้เขาเลือกรับงานมากขึ้นนะครับแต่ทุกเรื่องเนี่ยล้วนการันตีความสำเร็จทั้งสิ้นเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Voice ซีรีส์สืบสวนสอบสวนเรื่องฮิตของเกาหลี ที่กลายเป็นกระแสฮือฮาทันทีครับ เมื่อประกาศว่าพระเอกในซีซั่น 4 คือซงซึงฮ็อน โดยซงซึงฮ็อนนะครับรับบทนักสืบจาก LAPD ที่ต้องมาร่วมมือกับนางเอกนักสืบหูทิพย์จากทุกซีซั่นอย่างคังควอนจู และในปีนี้ครับซงซึงฮ็อนยังรับบทนำประกบคู่กับคิมอูบิน ในซีรีส์อย่าง Black Knight ที่สร้างจากเว็บตูนแนวดิสโทเปียเรื่องดังอีกด้วย วันนี้ครับซงซึงฮ็อนเนี่ยเป็นพระเอกที่มีทรัพย์สินมากเป็นอันดับต้นๆของวงการ แล้วก็ยังสามารถขับเคลื่อนอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีได้อย่างต่อเนื่อง โดยประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างมากมาย บวกกับการดูแลตัวเองครับทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ค้างฟ้าได้อย่างไร้ข้อกังขาเลยสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ยังไงสามารถรับชมรายการย้อนหลัง รวมถึงอัปเดตข่าวสารความบันเทิงได้ทุกช่องทางเลยของ MONO29 วันนี้ผมญี่ปุ่นลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ